สวัสดีค่ะ Khaɪᴅᴀᴏ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot Tarot วิ่งเอาพลังงานบวกมาให้อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กันนะคะ ถ้ามีความเกี่ยวข้องกับกันสามารถมาดูคลิปนี้ได้นะคะ ก็เป็นพลังงานในช่วงเดือนเมษา ก็มาดูรับพลังงาน Energy Random กัน แล้วก็มาดูเพื่อเป็น guideline หรือมาดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานของหลายๆท่านนะคะ เปิดใจให้กว้าง พลังงานสามารถเป็น vice versa ได้ด้วย แล้วก็ถ้าใครต้องการจะดูส่วนตัวที่เป็นพลังงานของคุณ ที่เป็นการเจาะไพ่ถามไพ่หรือการส่องพลังงานโปรเสริมที่ส่องความรู้สึกของคนที่อยากจะเช็คจะส่องได้ ก็ทักมาจองดูดวงส่วนตัวนั้นจะเป็นพลังงานของโดยตรงนะคะ ทีนี้ มาดูกันพลังงานของความรักของชาวลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์กันในช่วงเดือนเมษา พลังงานจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็ตอนนี้จะเป็นช่วงที่ไข่ แอบลูกมาอัดคลิปนะคะ เพราะว่าน้องก็เพิ่ง เอ่อ ร้องส่งเสียงไปตอนอัดคลิป คลิปก่อนหน้านี้ <laughs> แล้วก็ไปป้อนนมมา ตอนนี้ก็ กำลังดุกดิกอยู่ ไม่รู้ว่าจะส่งเสียงอีกเมื่อไหร่ เป็น เป็น เป็นช่วงอัด อ่า เป็นช่วงแอบลูกมาอัดคลิปจริงๆนะคะ อืม <laughs> โอเค มาดูกันพลังงานความรักของชาวกัน ความรักของชาวกัน พลังงานในคลิปนี้เนี่ย พลังงานเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันนะคะ พลังงานความรักของชาวกัน ในช่วงเดือนเมษา พลังงานความรักของชาวกัน พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานความรักของชาวกัน พลังงานเป็นอย่างไรบ้างคะ พลังงานความรักของชาวกันในคลิปนี้มีชาวกันบางท่านมีพลังงานไพ่นี้ Finance and Career Financial issue are a factor in your love life right now คือพลังงานตรงนี้มันจะมีบางคนที่เขาเรียกว่า ความรักของชาวกันบางคนอาจจะมีเรื่อง financial เข้ามาเกี่ยวข้องที่เป็น factor สำคัญหรือเป็นปัจจัยสำคัญที่เป็นประเด็นในความรักสำหรับบางคนก็ได้ อีกในนึงเนี่ยไพ่ใบนี้ยังหมายถึงอีกว่าโดยเฉพาะไพ่ใบนี้ถ้าได้ในการดูดวงส่วนตัว ในไพ่ความรักของเซตไพ่พลังงานนางฟ้านี้ที่ไข่ดูดวงส่วนตัวให้ ถ้าไพ่นี้ขึ้นในดวงดวงส่วนตัวบอกเลยว่าเป็นช่วงความรักที่เขาเรียกว่า นิ่งๆ เรียบๆ เรื่อยๆ ทรงๆ หรือถ้าใครโสดก็คือเป็นช่วงที่ว่าคุณจะต้องโฟกัสงานกับเงินมาก่อนเลยค่ะ โฟกัสเรื่องอื่น เรื่องอื่นๆ เป็น factor ที่สำคัญมากกว่าในเรื่องของความรักสำหรับบางช่วงอืม หรือเป็นชาวกันบางช่วงที่รู้สึกว่าคิดในเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องอื่นมากกว่าความรักด้วยสำหรับบางท่าน นะ ทีนี้ อ่ะ โอเค พลังงานตรงนี้มี energy แบบนี้ มี getting to know each other มีพลังงานของการที่ชาวกันบางคนตรงนี้เป็นเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าคุณกับใครบางคนจะต้องเหมือนคล้ายๆกับมีพลังงานของการเรียนรู้ มีพลังงานของการที่เหมือนคล้ายๆกับคนสองคนที่รู้จักหรือลึกซึ้ง หรือผูกพันกันมากขึ้น หรือแบบแบบเขาเรียกว่ามีพลังงานเหล่านี้ให้มากขึ้นกว่าเดิม บางคนอาจจะเป็นพลังงานไพ่ในแบบนี้โดยตรงที่เป็นพลังงานของการที่เขาเรียกว่า getting to know get to know ใครบางคนอยู่ ได้หรืออีกนัยหนึ่งพลังงานไพ่นี้หมายถึงคนบางคนที่จะมีพลังงานที่ว่าจะต้องมีพลังงานเหล่านี้กับคู่ หรือกับคนคุยหรือกับใครบางคนให้มากขึ้น เพราะมันมีไพ่พลังงานที่ต้องหมายคล้ายๆกับว่า เป็นพลังงานของความลึกซึ้ง หรือพลังงานของความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เปิดเผยความรู้สึกต่อกันระหว่างกันให้มากขึ้นกว่าเดิม เพื่อรู้จักกันให้มากขึ้น รู้สึกลึกซึ้งกันให้มากขึ้นอะไรแบบนี้สำหรับบางคู่นะคะ ทีนี้พลังงานตรงนี้ไพ่รวมในคลิปนี้ของชาวกัน พลังงานของชาวกัน ความรักของชาวกันในคลิปนี้ประจำเมษา April พลังงานความรักของชาว กัน ราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พลังงานความรักเป็นอย่างไรบ้างมาดูหน่อย พลังงานความรักของชาวกัน พลังงานเป็นอย่างไรบ้างมาดูซิ ความรักของชาวกัน ความรักของชาวกันนะคะ พลังงานในคลิปนี้พลังงานความรักของชาวกัน พลังงานไพ่เป็นอย่างไรบ้าง งานความรักของชาวกัน พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูไพ่หน่อย อืม โอเคค่ะ เห็นถึงอะไรบางอย่างในไพ่นี้ พลังงานตรงนี้มาดูกันนะคะ พลังงานตรงนี้มี energy จะบอกว่าทั้งเซตเนี้ยมีไพ่ใหญ่ขึ้นมาสองใบและเป็นพลังงานที่ดีด้วยนะ มีพลังงานที่ดี พลังงานตรงนี้มี energy นี้ ควีนถือดาบ บางคนตรงนี้ถ้าเป็นพลังงานของการบางคนที่มีความรักที่แบบว่ามีอะไรบางอย่างที่อ่ะมันก็จะมีการที่ความรักราบรื่น การที่ความรักแบบโสด การที่ความรักแบบกำลังคุยกับใคร หรือการที่ความรักมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมา บางคนตรงนี้ไพ่แบบนี้เป็นพลังงานของคนที่การที่เกี่ยวข้องกับธาตุลมได้เมถุนตุลกุมนะคะ เพราะไพ่แบบนี้เป็นพลังงานของชาวลมโดยตรง แล้วก็ พลังงานตรงนี้คุณอาจจะมี strong chart เป็นเป็นชาร์ตของลมด้วยก็ได้สำหรับกันบางท่าน แต่อีกนัยหนึ่งจะบอกว่าบางคนตรงนี้เนี่ยไพ่พลังงานแบบนี้หมายถึงคนบางคนที่คุณจะต้องแบบว่า เหมือนคล้ายๆกับคนที่มีอ่า มีมีพลังงานบางอย่างที่เช่น มีจุดยืนบางอย่างของตัวเอง หรือบางคนอาจจะเกี่ยวข้องที่ว่าคุณหรือใครบางคนที่คุณเกี่ยวข้องหรือนึกถึงในการดูคลิปนี้เป็นคนที่มีเหตุผลหรือมีอีโก้บางอย่าง หรือว่ามีพลังงานบางอย่างที่เขาเรียกว่ามี logic มีเหตุผล มีตรรกะอะไรบางอย่างส่วนตัวของตัวเองค่อนข้างค่อนข้างสูงเหมือนกัน หรืออีกในหนึ่งพลังงานตรงนี้จะหมายถึงว่าการที่คนบางคนจะต้องเอ่อมีมีมีปัจจัย มีเหตุผล มี logic บางอย่างในการตัดสินใจหรือการมองหรือการเลือกใครบางคนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ พลังงานตรงนี้มี energy แบบนี้ด้วย นอกนอกจากนี้พลังงานไพ่นี้ยังหมายถึงคนบางคนที่เป็นลักษณะที่ว่าความรักของกันบางคนอาจจะมีพลังงานของการบล็อกอะไรบางอย่างในความรู้สึกด้วยหรือการ protect protect บางอย่างในลักษณะของการ protect feeling protect ความรู้สึก protect ใจ protect ตัวเองสำหรับบางคนนะ แล้วก็ พลังงานตรงนี้มี energy แบบนี้เจ็ดเหรียญมันคือพลังงานของการที่เขาเรียกว่าการบางคนตรงนี้มีความรักที่ ดู หรือผูกพันหรือรู้จักกับใครในระยะเวลาที่ค่อนข้างจะใช้เวลาในการดูหรือศึกษากันค่อนข้างระดับหนึ่ง ไม่ใช่อะไรที่ปุบปับรวดเร็ว เช่น ความรักไม่ได้มีเวลาในลักษณะที่แบบ มาในระยะเวลาที่แบบว่ากระทันหันรวดเร็วในการที่จะตกลงปรงใจหรือว่า เป็นพลังงานที่เป็นคอมมิชเมนต์ที่ใช้เวลาในระยะเวลาอันสั้นกับใครบางคนตรงนี้ โดยเฉพาะชาวธาตุดิน ชาวกันชาวธาตุดินเป็นพลังงานของ perfectionist เพราะฉะนั้น การที่จะเลือก การที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักอะต้องต้องใช้เหตุผลหรือใช้อะไรบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะต้องเช็คให้ดี หรือมั่นใจหรือชัวร์หรือหรือมีพลังงานของการใช้เวลาในการดูใจหรือพูดคุยหรือสานสัมพันธ์กับใครที่ค่อนข้างระดับหนึ่งระยะหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ พลังงานตรงนี้มี energy เด็กถือเหรียญบางคนเกี่ยวข้องกับธาตุดินด้วยกันเองการพฤษภมังกรได้ด้วย หรือเป็นคนที่เป็นรักต่างวัยได้สำหรับตรงนี้ พลังงานตรงนี้มี energy สิบไม้เท้าบางคนอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เช่น เป็นชาวกันที่อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มากกว่าหนึ่งคน มากกว่าหนึ่งคนอยู่มีหนึ่งคนมากกว่าสองคนอะไรแบบนี้ได้สำหรับบางท่านตรงนี้แล้วก็บางคน เป็นชาวกันที่อาจจะมีพลังงานความรักในชีวิตที่มีปัญหาอุปสรรคมาบ้างด้วย แล้วก็พลังงานตรงนี้นะคะ มันจะหมายถึงคนบางคนในช่วงใกล้ๆแบบนี้ถ้าเป็นพลังงานที่ความรักอะเป็นพลังงานที่ยังไม่ได้เด่นมากอะมันจะเป็นชาวกันบางคนที่เป็นโดยเฉพาะคนโสดหรืออะไรก็ตาม หรือคนที่ยังไม่ได้ปก ปกเขาเรียกว่า ตกลงปรงใจหรือหรือแบบ มี commitment ที่แบบว่าทุ่มชีวิตหรือฝากชีวิตกับใครในช่วงแบบเนี้ยพลังงานตรงนี้คือการที่เหมือนแบบเรื่องอื่นจะมาเด่นด้วยก็คือเรื่องงานเรื่องเงินหรือการที่บางคนในช่วงแบบนี้การการที่แบบ โฟกัสกับเรื่องงานหรือมีอะไรบางอย่างเรื่องอื่นๆที่ให้ทำมากมายสำหรับบางท่านน่ะที่เป็นชาวกัน อืมพลังงานตรงนี้มี energy ไพ่นี้เป็นไพ่ใหญ่และเป็นไพ่ใหญ่ที่ดีด้วย Magician นะคะเป็นไพ่ มีมีไพ่ที่เป็นเลขหนึ่ง มันเป็นเลขหนึ่งและเป็นไพ่ Magician เพราะฉะนั้นตรงนี้คือมันจะมีอะไรหลายอย่างที่มันค่อนข้างที่จะไปในทางที่ดีหรือทางที่มันแบบราบรื่นขึ้นหลังจากนี้ได้สำหรับกันบางคน แต่มันเป็นไพ่ใหญ่เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยความรักของชาวกันบางคนอาจจะใช้เวลาได้หรือมีระยะเวลาในการที่อย่างที่ไข่บอกมัน มันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่ารวดเร็วหรือปุบปับได้ สำหรับบางท่านตรงนี้ขอให้มีความที่ว่าเหมือนแบบ ใช้ใครจะบอกว่าความรักอะใช้เวลาจะดีที่สุดอย่ารีบอย่าเร่งอย่าใจร้อนอย่าอย่าแบบว่าเหมือนคล้ายๆกับ ไปแบบกังวลหรืออะไรมากเกินไปนะคะ รู้สึกว่าจะมีคนร้องออแออีกแล้ว จะมีคนร้องออแอเรียกหา มีคนเรียกหาแม่นะคะ โอเค โอเคทีนี้เซตต่อมาไพ่ใหญ่อีกใบหนึ่งสองสองพลังงานตรงนี้เซตแรกกับเซตสองมีพลังงานอย่างละใบก็คือทั้งหมดนี้มีไพ่ใหญ่อยู่สองใบคือมี Magician ไปแล้วแล้วก็ไพ่นี้มี The World ใครจะบอกว่าไพ่ Magician และไพ่ The World เป็นไพ่ที่ดีมากไพ่ The World เป็นไพ่ใบสุดท้ายด้วยและเป็นพลังงานคล้ายๆกับเหมือนพลังงาน The Sun พลังงาน The World คือพลังงานของ อ่า completion ความอุดมสมบูรณ์ หรือพลังงานของการที่เหมือนคล้ายๆมี chapter บางอย่างที่สมบูรณ์ ที่ดีให้กับพลังงานความรักของชาวกันอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะมันมีพลังงานที่ดีอยู่ตรงนี้มากๆหรือรวมถึงอีกในหนึ่งเป็นชาวกันที่ดีลกับความรักความสัมพันธ์กับคนต่างชาติต่างภาษาโดยตรงหรือเป็นชาวกันหรือลัคนากันโดยตรงบางคนนะคะถ้าเป็นลัคนาเลยเนี่ยหมายถึงมีเกณฑ์ที่สามารถที่จะไพ่แบบนี้หมายถึงการที่ลงหลักปักฐานหรือการโยกย้ายในลักษณะที่ว่าเขาเรียกว่าอยู่ในต่างประเทศได้ ใครเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีลัคนากัน โดยตรงด้วยทั้งไทยและตะวันตกนะคะไพ่นี้หมายถึงคนที่สามารถเกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรืออยู่ต่างประเทศได้ด้วย ทีนี้พลังงานตรงนี้มีหนึ่งถ้วยเป็นความรักหรือความรู้สึกที่ดีเป็นชาวกันบางท่านตรงนี้ที่มีความรู้สึกดีๆที่เริ่มต้นกับใครอาจจะเป็นคนที่คุยคุยกันหรือดูๆกันอยู่หรืออาจจะเป็นคนบางคนที่เขาเรียกว่ามีใครที่แบบเข้ามาให้เลือกอะไรแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูน้องก่อนร้องแล้วนะคะเดี๋ยวมานะคะโอเคแวบไปให้นมมานิดนึงนะคะ <laughs> ขออภัยด้วยทีนี้พลังงานไพ่ต่อมามีพลังงานนี้ด้วยสองดาบแล้วใครเห็นไพ่บางไพ่ตรงนี้อีกไพ่หนึ่งคือมันจะมีชาวกันบางคนตรงนี้ที่มีความลังเลในความรักหรือการที่จะต้องมีอะไรบางอย่างที่จะต้องเลือกหรือตัดสินใจหรือเป็นพลังงานที่บางคนตรงนี้อาจจะมีพลังงานอะไรบางอย่างที่มากกว่าหนึ่งพลังงานอยู่ตรงนี้ในเรื่องของความรักตรงนี้สำหรับบางคนอาจจะเป็นช่วงพลังงานลังเลได้อย่างที่บอกหรือพลังงานของการที่บางทีอาจจะต้องมีลักษณะของ การ make decision บางอย่างนะคะ เพราะว่าอะไรพลังงานตรงนี้มี energy แบบนี้ด้วย มีเจ็ดถ้วยด้วย มันเป็นพลังของการที่ คืออย่างนี้ มันจะมีบางคนเป็นชาวกันที่แบบว่ามีอะไรบางอย่างที่ลักษณะของการมี choice หรือมีอะไรบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆกับมีอะไรให้ตัดสินใจให้เลือกหรืออะไรแบบนี้สำหรับบางท่าน แต่พลังงานตรงนี้จะหมายถึงชาวโสดของชาวกันบางคนที่เขาเรียกว่าเป็นชาวกันที่มีความเหมือนคล้ายๆกับคุณมีมีสเปค มีความต้องการ มีความมโน มีอะไรที่เป็นลักษณะของการคล้ายๆกับว่าเหมือนคนที่มี list หรือมีพร มีความปรารถนาเยอะแยะอะไรในความรักไปหมดอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของชาวกันบางท่านแบบนี้ได้ด้วยด้วยพลังงานพลังงานอิทธิพลของไพ่นี้ เพราะว่าพลังงานตรงนี้มีพลังงานแบบนี้ด้วยเก้าเหรียญ คือพลังงานของชาวกันโสด ไพ่นี้คือหมายถึงอะไรรู้ไหมคะ หมายถึงคนที่แบบเป็นชาวกันโสดที่ว่า โดยรวมแล้วด้านอื่นๆน่ะ พลังงานชีวิตโดยรวมด้านอื่นถือว่าดี พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานที่ดีในไพ่ลักษณะของไพ่ตัวแทนในงานหรือเงิน ลักษณะของไพ่ finance หรือไพ่ career ที่พลังงานอิทธิพลที่ส่งถึงกัน งานส่งผลไปในเรื่องของถึงถึงเงิน และไพ่แบบนี้เป็นไพ่ถึงเหรียญถึงเก้าอัน เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานที่ดีในด้านแบบนี้ แต่ความรักอาจจะขาดบางอย่างอยู่บ้าง ความรักอาจจะขาด รอคอยความรักอยู่ รอคอยความรักที่มี commitment กับใคร รอคอยความรักที่ชัดเจน หรือรอคอยความรักที่สามารถที่จะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ หรือเป็นชีวิตรักที่มีความสุขแบบที่เป็นพลังงานแบบ เป็น เป็นคนที่ใช่หรือเป็นชีวิตแบบที่เป็นเติมเต็มต่อกัน เป็นตัวจริงต่อกันได้อะไรแบบนี้ มีใครบางคนที่เป็นชาวกันที่รอแบบนี้อยู่ แต่ในด้านอื่นๆ ถือว่าโดยรวมแล้ว ถ้าไม่ได้พูดในเรื่องรักก็คือ โดยรวมถ้าโฟกัสในเรื่องอื่นนะถือว่ามีพลังงานอื่นๆที่เด่นหรือไปในทางที่ดีได้อยู่นะคะ ด้วยอิทธิพลของไพ่ลักษณะนี้ และด้วยไพ่มีพลังงาน finance กับ career ด้วย ทีนี้พลังงานตรงนี้มาดูซิว่า energy ของไพ่ Angel Answer ตรงนี้มีคำตอบอะไรให้กับชาวกันบ้างในคลิปนี้ Angel Answer มีพลังงานอะไรที่เป็นพลังงานบวกให้กับชาวกันบ้างในคลิปนี้นะคะ Angel Answer มีคำตอบอะไรเกี่ยวกับความรักให้กับชาวกันบ้างในคลิปนี้ ชาวลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์กัน ชาวกันทั้งหลายตรงนี้ Angel Answer มีพลังงานอะไรให้กับคุณบ้างขอดูไพ่ด้วยค่ะ ไพ่พลังงานนี้มี energy นี้ forgiveness พลังงานตรงนี้สำหรับชาวกันบางคนที่เขาเรียกว่าคุณจะต้องเหมือนคล้ายๆกับว่า ถ้าเป็นเรื่องของความรักบางอย่าง หรือเป็นอะไรบางอย่างที่ปล่อยวางหรือให้อภัยกับใครได้หรือรวมถึงให้อภัยตัวเองได้ก็คือพยายามเหมือนคล้ายๆกับปล่อย ใครจะบอกว่าพลังงานชาวกันเนี่ยหรือชาวธาตุดินอ่ะเป็นอีกพลังงานหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีความยึดติด หรือมีพลังงานบางอย่างที่ค่อนข้างที่จะปล่อยปล่อยวางค่อนข้างยาก เพราะว่า เอ่อไข่ก็เป็นคนหนึ่งที่มีความเป็นธาตุดินเนาะ แล้วก็คนใกล้ตัวของไข่เป็นธาตุดินทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคือไข่ค่อนข้างที่จะ เอ่อเข้าใจหรือว่า คุ้นชินกับคนที่เป็นธาตุดินค่อนข้างเยอะพอสมควร ฉะนั้นอะไรบางอย่างที่คุณสามารถที่จะปล่อยวาง หรือปลดปล่อยพลังงาน หรือมันคล้ายๆกับปลงกับพลังงานบางอย่างได้ก็คือ พยายามมองบวกแล้วอยู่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 ในปัจจุบันหรือพยายามเหมือนคล้ายๆกับมี energy ของการปล่อยในพลังงานลบๆออกไป ถึงแม้บางทีบางเรื่องมันอาจจะแบบยาก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ พยายามหรือลองดูเนาะ โอเค ทีนี้พลังงานตรงนี้มี energy ตรงนี้ด้วยมี ask your angel ถามในพลังงานสิ่งที่ดี เชื่อในพลังงานของสิ่งที่จะ guideline คุณไปในทางที่ดี เชื่อในพลังงานของนางฟ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาจะนำทางหรือ lead คุณ หรือทำให้คุณรู้สึกหรือ sense ได้ว่ามันมีสิ่งที่ดีที่นำพาคุณไปได้ เพราะฉะนั้นคือขอให้คุณเหมือนคล้ายๆกับมีพลังงานบวกๆหรือมี energy แบบนี้ไว้ โดยเฉพาะคนชาวกันย์ที่แบบคุณมี sense หรือมีแบบความเชื่อหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่ามีการที่แบบว่ามีพลังงานบางอย่าง อย่างเช่น คนที่นับถืออะไรบางอย่าง หรือว่าคนที่เหมือนคล้ายๆกับว่า มีพลังงานในลักษณะแบบที่เกี่ยวกับ spiritual หรือว่า สิ่งที่สัมผัสได้ด้วยด้วยในเรื่องของความรู้สึกหรือจิตอะไรแบบเนี้ย ลอง ลองให้พลังงานของ Angel หรือที่เป็นเพชรเขาเรียกว่าเทวดานางฟ้าที่คุ้มครองคุณนะช่วยให้คำตอบหรือ guideline หรือว่านำทางอะไรบางอย่างในทางที่ดีให้กับคุณนะคะ โอเคค่ะ เอาพลังงานบวกมาให้ชาวกันย์เรียบร้อยแล้วในคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะมีความสุข แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่าอยู่ด้วยกันตรงนี้ เดี๋ยวจะเอาพลังงานบวกมาให้อีกสำหรับใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวกันนะคะ ถึงแม้ว่าลูกจะร้องกินนมอยู่ตลอดเวลา แต่ก็มีเวลาดูดวงให้เสมอนะคะ รันคิวปกติในการดูดวงส่วนตัว แล้วก็ใครทยอยอัดคลิปให้อยู่ แล้วก็ทยอยลงคลิปให้อยู่ในช่องนะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ยังไงก็มีความสุขและมีพลังงานบวกมากๆนะคะ เดี๋ยวพลังงานอื่นมาให้อีกรวมถึงคลิปแรนดอมหลังจาก สิบสอง ราศีด้วย วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย